สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาโรคยอดฮิตนะคะ ที่เกิดในผู้หญิงบ่อยกว่าผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่า 50 ปีนะคะ นั่นคือโรคข้อนิ้วมือเสื่อมนะคะ หรือโรคกระดูกงอกนั่นเองค่ะ ลักษณะก็จามข้อจะปูดๆขึ้นมานะคะ เป็นส่วนที่กระดูกนั้นงอกขึ้นมาค่ะ แต่เรามาดูวิธีกายภาพบำบัดกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ เพื่อลดอาการปวดนั่นเองค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ค่ะ เริ่มแรกเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองโดยการกายภาพนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนุกเอาวิธีกายภาพแบบง่ายๆ มาฝากเพื่อนๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกายภาพกันค่ะ
มาเริ่มกายภาพกันเลยนะคะ เราจะเอานิ้วขึ้นมานะคะ นิ้วที่มีปัญหาข้อไหนนะคะ เราจะเริ่มกันเลยค่ะ กดด้านข้างก่อนนะคะ ทั้งสองด้านอย่างนี้นะ จับไปอย่างนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ข้อที่มีปัญหาค่ะ ของนุกไม่มีปัญหานะ ของคุณแม่นุกมีปัญหานะคะ ท่านทำอยู่วิธีนี้นะคะ วิธีกายภาพบำบัดอย่างนี้นะคะ 10 ครั้งเหมือนกันค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ10 ครั้งแล้วนะคะทีนี้เราจะดันขึ้นค่ะ ให้นับ1 ถึง 10เหมือนกันค่ะ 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 ให้นับ1 ถึง 10เหมือนกันค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มีปัญหาตรงนี้อยู่นะคะ กับโรคข้อเสื่อมในมือ กับโรคข้อเสื่อมนะคะ หรือกระดูกงอกที่ข้อมือนั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ